ริงลูกเต้าก็ทำงานไม่ดีได้เงินเดือนน้อยมีเงินเกษียณน้อยเนี่ยค่ะทั้งพ่อแม่ทั้งลูกเนี่ยค่ะมีไหมมีเหมือนกันค่ะพี่น้องคะมีเหมือนกันนะแต่ทางรัฐบาลก็มีช่วยบ้างเนี่ยค่ะพี่น้องคะหรือว่าจะเลือกสถานที่บ้านพักคนชราที่แบบว่าราคาไม่สูงมากก็มีนะคะ แล้ว ได้ส่วนลดด้วยนะคะพี่น้องคะส่วนลด 25% พวกเรามาถึงบ้านพักคนชราแล้วนะคะ ดูเงียบๆเพราะว่าเป็นช่วงรับประทานอาหารเย็นพอดีค่ะ บรรยากาศโดยรอบดูดีมากเลยค่ะ ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็เงียบสงบดีนะคะคิดว่าคล้ายๆโรงแรมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีโฟ
มีลิฟต์สองตัวนะคะ บริเวณด้านนอกก็จะร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่
สวัสดีเบิร์ดคำซิว่าว
บ้านพักคนชราแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ด้านนอกเมืองค่ะ
สวัสดีครับเหงาจังเลย
นั่งรถประมาณ จากบ้านยายไหมมาประมาณ 20 นาทีนะคะ พวกเราก็จะขึ้นลิฟต์ไปชั้น2เพื่อที่จะไปดู
สวัสดีค่ะสวัสดีโฟ สวัสดีเบิร์ดคำซิว่าว มาส่งกำลังใจครับ น้องออฟ น้องออฟ Official ไม่รู้ออฟอะไร พยายามเนาะ โฟกินข้าวยัง บ่ายโมงแล้ว ดูนั่ง ว่าจะให้เซอร์ไพรส์สอนทำไอ้นี่นั่นหน่อย StreamYard โอ้ยสัญญาณไม่ดี กินข้าวกันยังเพิ่งจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเมื่อกี้นี่เอง เล่นไม่ได้ เซอร์ไพรส์ไม่อยู่ เบิร์ดคำซีว่าสู้ๆโฟ bye bye ทักทายหรือว่า bye bye ทักทายหรือว่า bye bye เออ bye bye กันหมด เอาข้าวโพดมากินก่อนต้มข้าวโพดเมื่อกี้เนี่ย กินข้าวยัง ต้มข้าวโพดเอาไว้เดี๋ยวไปเอาข้าวโพดมากินก่อน อยากกินข้าวโพดดู ไม่เอาอะไรลงเลยไม่ทำอะไรเลยไม่ทำ คนจะผอมกินไม่ได้หยุดปาก กินข้าวโพดมา กินแล้วจะยายกินข้าวโพดซื้อข้าวโพดมาฝักละ10 บาทซื้อมาต้มเอง ไปกินก๋วยเตี๋ยว เป็ดชามหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย ร้อน ขี้เกียจยังไงไม่รู้เนาะ กะว่าจะไลฟ์เล่นๆแล้วก็ขึ้น StreamYard หาดูอะไรสักหน่อยโอ้ยทำไม่ได้ โอ้สงสัยจะโกรธ โอ้สงสัยจะโกรธไม่มาเลย หวานดีอ่ะ มันสดไง ฝักละ10 บาท เอาที่เขาสบายใจแหละ